เนี่ย
เขียวไก่เอาตัวน้อยนั่นบ่พ่อ
แม่น
ปลาเขียวไก่นั่นบ่
นี่ก็แม่น
ใส่
นี่
มึงนี่ มันบ่เขียวไก่บ่ตัวจังซี่
แม่น
นี่ไงตัวที่มันมีลาย
เขียวไก่ เป็นลายๆเนาะตัวน้อยเพิ่น
ปลาเขี้ยวไก่
เขียวไก่
ปลาขบเดี๋ยวจะให้เบิ่งปลาขบ
อุ้ยมีปลาตัวใหญ่
อันนี้นะผมของแกในตัวเนี่ยตาเนี่ยคือปลาอะไรนี่เนี่ย
สามตัวนี่
ตัวใหญ่
ครับตัวงามๆเนี่ย
สามตัวนี่ปลาหูลง
ปลาหูลง
แม่น
เพิ่นเอิ้นปลาหูลง
แม่นมันสิมีหู
ปลาหูลง
เป็นปลาน้ำโขงเนาะ
แม่นเป็นเขาเอิ้นปลาหูบ้องนี่นี่เห็นหูมันบ่นี่
ครับครับครับ
นี่หูมันอยู่นี่
เห็นครับครับ
เป็นหูเนี่ย
เป็นจังซั่น
มันปนแม่นปลาหูลง
ปลาหูลง
มันหลัง
ปลาน้ำโขงครับ
นี่ก็แม่นนี่ตัวหนึง
หลายซื้อเนาะ
ตัวหนึงแม่น
หลายพัน
หลายสายพันธุ์
หลายนี่
แม่นหลายสายพันธุ์
เพิ่นตั้งตัวซ้ำนี่บ่ตา
แม่น
ตัว
หูใหญ่กว่านี้ก็มี
ใหญ่กว่านี้เอิ้นมีเห็นบ่
อันนี้ปลาขบเนี่ย นี่บ่แม่นปลาเสื่อมนี่แต่เป็นปลาขบ
แม่นบ่
เห็นว่าปลาเสื่อมมัน
ผมว่าปลาเสื่อม
ปลาขบ
ปลาขบปลาขบนี่คือคล้ายกับปลาเสื่อมเนาะ
คล้ายๆปลาขบปลานาง
คล้ายๆกับปลาเสื่อม
แม่น
ปลาน้ำโขงแม่นบ่นี่ตา
ปลาน้ำโขง
ปลาย้อนอีกอย่างหนึงมันบ่พอ
ปลาย้อนก็ต่างหากหลังเขียว
หลายสายพันธุ์ครับ
หมกบ่ต้องมีก้างผู้เฒ่ากินบ่ต้องย่าน
แซ่บเลย
แซ่บปานนะ
แม่นนี่
นี่แนวหากินของตาเรา
อยู่บ้านบ่
โอ้ยหาก็ไปเฮ็ดเมื่อกี้
แล้วเราเฮ็ดมาเมื่อกี้นี่ก็ถือว่าได้อยู่เนาะตาเนาะพอได้อยู่
เยอะมากเลยแม่
แม่นปลาหูบ้อง
มึงดูนี่
มันจะมีหู
มื้อนี้ลงละน้ำโขง
โอ้ลง2 วันแล้ว
น้ำโขงลง2 วันแล้ว
นี่ครับ ตัวน้อย
ชาวบ้านก็จะดีใจ
เต็มเต็มน้ำนะครับ
อย่าเอามือลงไปล้วงในถัง
ชาวบ้านก็จะดีใจละทีนี้
เพราะว่าปลาอยากได้สดๆจะไม่สดดูเฉยๆลูกก็ดูเฉย
ครับบ่แม่นน้ำไหลนะครับ เป็นตัวปลานะครับ
ปลาที่เกียน
ปลาน้ำโขงครับ หลังจากที่น้ำโขงลดลงนะครับมีปลามันจะขึ้นมา
ปลาอะไรอ่ะ
พอตอนนี้ปล่อยน้ำโมงครับ ปล่อยน้ำโมงไหลลงมาใส่น้ำโขงบัดนี้ก็ปลาเพิ่งจะมาขึ้นก่อขึ้นนะครับ อยู่ใกล้ๆจะเป็นตัวน้อย อยู่ใกล้เป็นตัวน้อย อยู่ยับออกไปหน่อยเป็นตัวใหญ่ครับ อยู่ช่วงนี้จะเป็นตัวใหญ่ครับ
ต้องเอาซ่า
อยู่ช่วงนั้นจะเป็นตัวใหญ่เด้ช่วงนั้น
เอาซ่า
ตัวใหญ่กระสอนเนาะ
สวัสดีครับ
ปลา
ปล่อยหน่อยครับ
คลิปนี้ครับ
นี่ได้
คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ
นี่
อืม
เห็นปลาขบเดี๋ยวเช้าเลย
ตัวจุดทางข้างมันเป็นเสื่อมตัวบ่มีจุดเด่นแบบครบเนาะ
นี่ปลาขบอ่ะ
เออ
นี่ปลาขบ
โอ้เห็นละ
แตกต่างกัน
นี่
โอ้
นี่เขาเรียกว่าปลาขบมันไปเลี้ยงใส่สามันจะตัวใหญ่
โอ้
ไม่ใช่ปลาเสื่อม ไม่ใช่ปลาปีกไก่
ลักษณะเหมือนกันเฉยๆเนาะพ่อเนาะ
แต่หัวมันผิด
เป็นตาบ่เลี้ยงนะพ่อเนาะ
หัวมันผิด หัวมันสิเป๋กว่า
เออ แต่ว่ามีหนวดคือปลานั่นเลยเออ
แม่น
ปลาดุกเลย
คือปลานางคือตาว่าล่ะ คือปลานางคล้ายๆ
อันนี้ปลาฮากกล้วย เออ ปลาเขียวไก่นี่
เขียวไก่
นี่ไก่
เพิ่นตายง่ายบ่พ่อ
นี่นี่นี่
บ่ อันนี้ทน อันนี้ถ้าใส่น้ำไปก็บ่ตาย เมื่อวานนี่ก่อนนี่พ่อมาตึกอยู่นี่ เขาซื้อตัวละ 5 บาท
บัดนี้เนี่ย งาม แม่น งาม งาม งาม
เขาซื้อตัวละ 5 บาท
งาม
อันนี้ปลาขบ อันนี้ปลาเขี้ยวไก่ ปลาเขี้ยวไก่
ปลาเพิ่นมีอัน
เออ เห็นบ่นี่
มีงา
แม่น ปลาเพิ่นมีเงี่ยง
มีงา มีเงี่ยง
ตัวเล็กแต่ว่ามีเงี่ยง
แม่น แต่บ่อีหลีบ่เห็น
เหมือนปลาไหลเลย
ปีนี้ หาก็สิเห็นนี่นะ